กระแสการปลดโอเลกุน่าโซชากุนซือชาวนอร์เวย์ของปีศาจแดงกลับมาอีกครั้งในช่วงพักเบรกตามปฏิทินทีมชาติหรือโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ หลังจากที่ตัวเต็งก่อนหน้านี้อย่างอันโตนิโอคอนเต้ หันหัวเลี้ยวไปกรุงลอนดอนเพื่อคุมทัพท็อตแนมฮอสเปอร์ ความอ้างว้างจึงยังอยู่ในหัวใจของสาวกปีศาจแดงต่อไป ล่าสุดเบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือตาหวานชาวไอร์แลนด์เหนือของเลสเตอร์ กลายเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะเข้ามาทำงานต่อจากโอเลกุนนาร์โซชาหากมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้จัดการทีมของทัพปีศาจแดงในอนาคต แน่นอนว่าหากเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริง กระแสตีกลับจากเหล่ากูรูรวมไปถึงบรรดาแฟนบอลย่อมแตกเป็นสองฝ่ายคือไม่เห็นด้วย เพราะอย่าลืมว่าบีร็อดเคยผ่านการคุมทีมคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลมาแล้ว ส่วนฝ่ายที่เห็นด้วยหากมองข้ามเรื่องของลิเวอร์พูลและเอาเรื่องฟุตบอลมาคุยกัน อะไรที่ทำให้ร็อดเจอร์กลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของพลพรรคปีศาจแดงณเวลานี้ ขอสรุปความเป็นไปได้ดังต่อไปนี้ 1. พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกและเวทียุโรป ร็อดเจอร์พิสูจน์มันสมองและบรรลุการเป็นกุนซือระดับชั้นนำของอังกฤษ โดยนายใหญ่วัย 48 เริ่มต้นจากการเป็นผู้ช่วยของโชเซ่ มูรินโญ่ก่อนจะก้าวไปเป็นกุนซือให้กับวัตฟอร์ด เรดดิ้ง และเริ่มสร้างชื่อกับสวอนซีจนกระทั่งได้รับงานใหญ่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2012 และก็ทำผลงานได้ไม่เลว คว้ารองแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่น 2013-2014 ก่อนจะถูกปลดและย้ายไปคุมเซลติกและกลับมายังแดนผู้ดีอีกครั้งด้วยการนั่งทัพเลสเตอร์ซิตี้ที่กลายเป็นของแสลงของแมนยูไปแล้วนับตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทัพจิ้งจอกสยาม แถมยังสามารถพาทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้สำเร็จเมื่อปี 2020-2021 แถมประสบการณ์ในเวทียุโรปของกุนซือรายนี้ ทั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับลิเวอร์พูลและยูโรปาลีกกับเลสเตอร์ก็น่าจะตอบโจทย์แนวทางของบอร์ดบริหารของปีศาจแดงได้เหมือนกัน 2. สร้างบารมีครองใจแข้งรุ่นใหญ่ บารมีของร็อดเจอร์และความเป็นที่รู้จักของนักเตะชั้นนำอาจเป็นเครื่องหมายคำถามเมื่อครั้งที่เจ้าตัวคุมลิเวอร์พูล แต่ถึงตอนนี้ร็อดเจอร์กลายสภาพตัวเองด้วยสภาพแวดล้อมที่มี เป็นกุนซือหัวแถวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วแม้ผลงานของเลสเตอร์จะออกทะเลในช่วงหลังแต่ความสำเร็จเรื่องการครองใจนักเตะ ร็อดเจอร์ปกครองระดับชั้นนำมาแล้วมากมายตามวิชาที่ซึมซับมาจากโชเซ่ มูรินโญ่ ร็อดเจอร์มีหมดทั้งพระเดชพระคุณหากบทจะต้องปราบก็ต้องปราบดังเช่นที่เขาเคยลงดาบหลุยส์ ซัวเรสมาแล้วตอนคุมทัพหงส์แดง นอกจากนี้ในยุคของร็อดเจอร์ยังมีการนำเข้าผู้เล่นชั้นนำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเจมินเนอร์ โรเบโต ฟิมิโน ฟิลิเป้ คูตินโญ่และดิวอก โอริกีรวมไปถึงการดันโจโกเมสขึ้นไปเล่นในทีมชุดใหญ่ 3. แนวทางฟุตบอลตรงสเปค นอกจากบารมีของร็อดเจอร์ที่ได้ใจผู้เล่นชั้นนำแล้ว ปรัชญาการคุมทีม รวมไปถึงแท็กติกของกุนซือรายนี้ ได้รับการยอมรับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แนวทางการเล่นฟุตบอลเกมรุกที่ชัดเจน entertain ผู้ชม ใช้ speed เกมอันเข้มข้นเร้าใจ เข้าใส่แบบถึงลูกถึงคนแถมมีความยืดหยุ่นในระบบการเล่นกองหลัง 3 ตัว และแผง back four ก็ทำให้เห็นมาแล้ว มีทั้งดีและไม่ดีผสมกันไป แต่สำหรับแนวทางแบบนี้ มันก็น่าจะเป็นคนที่ใช่ของบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดไม่มากก็น้อย 4. Counter Pressing ตอบโจทย์ สิ่งที่โอเลกุนนาร์โซชายังไม่มีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และก็ไม่น่าจะมีแล้วก็คือ การเล่นในรูปแบบ Counter Pressing แย่งบอลคู่แข่งจากแดนบน แบบที่ปีศาจแดงแพ้ทางให้กับเป๊ปกวาร์ดิโอลาและเจอร์เกนคล็อปรวมถึงตัวของร็อดเจอร์อยู่ในทุกวันนี้ มันคือปัญหาโซชา รับสภาพแล้วว่าแก้ไม่ตก จากสถานการณ์ที่เจอทีมที่ใช้ counter pressing หรือ gegenpressing ของทีมที่มีกุนซือเลเวลสูงกว่า 5. ตบหน้าลิเวอร์พูล มันอาจสะใจเหล่าสาวกเรดเดวิลเล็กๆ ที่พวกเขาได้อดีตกุนซือของคู่ปรับมาคุมทีม แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่น่าแปลกมากนักในโลกลูกหนังณปัจจุบัน เพราะตอนนี้กุนซือของเอเวอร์ตันยังเป็นชื่อของราฟาเอล เบนิเตส มันก็เป็นไปได้ที่ร็อดเจอร์จะเข้ามานั่งแท่นนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด และลองจินตนาการดูเล่นๆว่าเกมแดงเดือดในอนาคต หากสมมุติว่าร็อดเจอร์คุมทัพปีศาจแดงปราบทีมเก่าอย่างลิเวอร์พูลได้จริงๆ แน่นอนมันย่อมสะใจแฟนผีแดงแบบทวีคูณ นัมปลินแมนดี้ อดีตแข้งค่าตัวระดับสถิติสโมสรของเลสเตอร์ซิตี้ยืนยัน เขาต้องการย้ายออกจากทีมในเดือนมกรานี้ กองกลางวัย 29 ปีทำลายสถิติการย้ายทีมของเลสเตอร์ เมื่อถูกเซ็นสัญญามาโดยอดีตกุนซือคลาวดิโอ รานิเอลี่ จากทีมนีสด้วยค่าตัว 13 ล้านปอนด์ในปี 2016 ดาวเตะชาวเซเนกัลลงเล่นให้กับสโมสรไปแล้ว 80 นัด แต่กลับถูกตัดชื่อออกจากทีมในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกและในยูโรปาลีก โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์ ฤดูกาลนี้เขาลงเล่นเพียงแค่ครั้งเดียว ในรายการคาราบาวคัพที่ทีมของเขาสามารถเอาชนะไบรตันได้เมื่อเดือนที่แล้ว แม้เมนดี้จะเพิ่งจรดปากกาขยายสัญญาออกไปเมื่อปีที่แล้วไปจนถึงปี 2023 แต่เขาก็ทำท่าว่าจะได้ย้ายไปเล่นให้กับกาลาตาสลายเมื่อช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมา ก่อนที่การเจรจาจะล้มพับลง โดยหลังจากที่ช่วยให้เซเนกัลเอาชนะคองโก 2-0 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เขาก็ได้เปิดใจถึงโอกาสในการได้ย้ายทีมอีกครั้งว่า ผมอยากจะย้ายออกจากเลสเตอร์จริงๆ มันเป็นเรื่องปกติและมีเหตุผลรองรับอย่างแน่นอน ผมหวังว่าข้อตกลงจะเกิดขึ้น แต่ผมเองก็ต้องอดทนรอไปก่อน โทนี่ คาสคาริโนอดีตนักเตะของเชลซีเชื่อว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์นายใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้จะไม่ปฏิเสธโอกาสคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนหากมีการติดต่อเข้ามา กุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือเป็นหนึ่งในคนที่มีข่าวเกี่ยวโยงกับปีศาจแดงว่าจะเข้ารับตำแหน่งหากมีการปลดโอเลกุนนาร์โซชา ซึ่งแม้ก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะออกมาบอกว่ายังคงมุ่งมั่นกับเลสเตอร์อย่างเต็มที่แต่คาสคาริโนเชื่อว่าร็อดเจอร์จะไม่ปัดข้อเสนอแน่หากแมนยูติดต่อเข้ามา ผมรู้ว่าร็อดเจอร์จะกระโดดเข้าใส่ ผมบอกว่าฉันรู้เบรนแดนถ้าเขาฟังอยู่คงจะพูดว่านายรู้ได้ยังไงกัน แต่แค่เพราะว่าประวัติการทำงานของเขาเมื่อได้รับข้อเสนอ และงานที่เลสเตอร์ก็ไม่ใช่งานที่มีคุณภาพของแมนยูไนเต็ด มากเท่ากับที่พวกเขาเคยเป็นสโมสรที่น่าเหลือเชื่อทำในสิ่งที่ยอดเยี่ยมและมีทีมที่ยอดเยี่ยม แรงดึงดูดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย้ายวนผู้จัดการทีมทุกคน เพราะนั่นคือโอกาสเดียวในชีวิตของเบรนแดน ถ้าไม่ใช่ซีดานเพราะปัญหาอื่นๆวิธีที่เขามองพรีเมียร์ลีก เบรนแดนผมคิดว่าเขาจะพุ่งมาที่นี่ สำนักข่าวเดอะซันรายงานว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่อแววใกล้รับงานคุมทีมคู่แข่งร่วมลีกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากกำลังมองหาบ้านหลังใหม่แล้ว แมนยูตกเป็นข่าวว่าอาจมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อมาแทนที่โอเลกุนนาร์โซชา ที่ในฤดูกาลนี้ทำทีมทำผลงานกระท่อนกระแท่น ทั้งที่ผ่านมายังไม่สามารถนำปีศาจแดงคว้าแชมป์อะไรได้เลย โดยร็อดเจอร์ถือเป็นตัวเต็งมาแทนในลำดับต้นๆมีรายงานยังระบุอีกด้วยว่า ร็อดเจอร์เริ่มมองหาบ้านในเมืองเชสเชอร์ซึ่งใกล้กับเมืองแมนเชสเตอร์ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าเจ้าตัวอาจจะเข้ามารับตำแหน่งกุนซือแมนยูในช่วงก่อนคริสต์มาส แต่คาดว่าปีศาจแดงอาจจะไม่มีงบให้เสริมทัพเลยในเดือนมกรา โดยซันรายงานด้วยว่าแมนยูจะต้องปล่อยดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูมือสองให้กับทีมอื่นในเดือนมกราคมนี้ด้วยสัญญายืมตัว 18 เดือน หลังจอมหนึบรายนี้ไม่สามารถการันตีตำแหน่งตัวจริงจากดาวิด เดเคอาได้ในปัจจุบัน โดยรายงานระบุว่าแมนยูไนเต็ดอยากให้แฮนเดอร์สันลงเล่นอย่างต่อเนื่องด้วยระยะเวลาที่ยาวนานจนกว่าจะจบฤดูกาลนี้ และหวังให้กลับมาเป็นผู้เล่นของทีมอีกครั้งในอนาคต ซึ่งซีซั่นนี้เจ้าตัวยังไม่ได้ลงเฝ้าเสาในเกมลีกแม้แต่ครั้งเดียว วิลเฟรด เอเดดี มิดฟิลด์ทีมชาติไนจีเรียของเลสเตอร์ ตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริด ที่หวังดึงตัวไปเป็นตัวแทนระยะยาวของคาเซมิโร่ มุนโด เดปอร์ติโวสื่อเมืองกระทิงรายงานว่าเรอัลมาดริดแสดงความสนใจวิลเฟรด เอดิดี มิดฟิลด์ทีมชาติไนจีเรียของเลสเตอร์ โดยมองว่าแข้งรายนี้เหมาะกับการเป็นทายาทระยะยาวของคาเซมิโร่ มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิล เอดิดีย้ายจากเก๊งมาค้าแข้งกับเลสเตอร์เมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2017 หลังเลสเตอร์ปล่อยเอ็นโกโล กองเต้ให้ย้ายไปอยู่กับเชลซี เขาพัฒนาขึ้นมาเป็นแกนหลักในแดนกลาง และกลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่แย่งบอลดีที่สุดของพรีเมียร์ลีก จนตกเป็นเป้าสนใจของหลายสโมสร หนึ่งในนั้นคือเรอัลมาดริดที่กำลังมองหาตัวแทนระยะยาวของคาเซมิโร่